เดินทางมาถึงการพับเหรียญโปรยทานคนถนัดซ้ายแบบที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วเด้อจ้า มื้อนี้ชื่อว่าดอกคามิเลียจ้าพี่น้อง ใส่ริบบิ้นยาว สี่สิบ เซน พับลงมาขนาด สามสิบห้า เซนเด้อจ้า แล้วก็มาขึ้นฐานสี่แบบที่เราเคยขึ้นไว้เลยจ้า อ่า การขึ้นฐานสี่นี่พี่น้องสามารถเข้าไปเบิ่งในคลิปเก่าๆเราได้เลยเด้อจ้า แต่ว่าในคลิปนี้เราสิขออนุญาตรีไปแบบเร็วๆจ้า เพราะว่าไอ้ ระยะเวลาการขึ้นฐานนี่มันใช้เวลาค่อนข้างโดน ถ้าเรารีไปหม้องนี้มันก็สิประหยัดเวลาไปได้อีกจ้า การขึ้นฐานสี่ก็สิใช้เส้นสั้นแบบเก่าเลยจ้า นี่ค่ะ สานไปเรื่อยๆจ้า พลิกกลับด้านมาค่ะ ใช้เส้นยาวจ้า พลิก ลงมาแบบนี้จ้า พับให้มันริบบิ้นหักเป็นรอยเลยเด้อจ้า พับริบบิ้นลงมาค่ะ แล้วก็พลิกริบบิ้นไปข้างหลังให้เป็นรอยลักษณะแบบนี้เลยจ้านี่ นี่เด้อค่ะ พับลงมา หักไปข้างหลัง แล้วก็ใช้มือพับให้มันเป็นรอยเลยจ้า นี่ค่ะ เฮ็ดให้ครบทั้งสี่เส้นเลยจ้า ก็สิได้ฐานลักษณะแบบนี้เด้อจ้า ต่อไปเราก็ รวบริบบิ้นจ้า หมุนให้เป็นกลีบดอกเด้อบัดนี้ค่ะ รวบริบบิ้นสี่เส้นเลยจ้า แล้วก็หมุนค่ะ ใช้นิ้วโป้งประคองไว้นำแหน่เด้อจ้า นี่ค่ะ หมุนให้เป็น ดอกลักษณะแบบนี้ค่ะ แล้วก็พลิกริบบิ้นไปข้างหลังสอดจ้า ค่อยๆสอดเด้อจ้า นี่ค่ะ เฮ็ดไปให้ครบทั้งสี่เส้นจ้า พลิกริบบิ้นไปข้างหลังแล้วก็สอด นี่ค่ะ ลักษณะแบบนี้เลยจ้า สอดใต้ฐานเลยจ้า สั้นแรกก็สิได้เป็นดอกแบบนี้จ้า ต่อไปเด้อค่ะ เราสิใช้เส้นที่อยู่ฝั่งซ้ายมือจ้า โค้งริบบิ้นมาข้างหน้า แล้วก็ม้วนมาข้างหน้าอีกรอบหนึ่งจ้าให้ผ่านกลีบดอกที่อยู่ของข้างล่างเด้อจ้า สอดใต้ฐานจ้า ใต้ฐานกลีบดอกค่ะ ให้มันพาดกันไว้แบบนี้เด้อจ้า ใส่เส้นที่อยู่ซ้ายมือจ้า หักมาข้างหน้าแล้วก็หักข้างหน้าอีกรอบหนึ่งจ้า ลักษณะแบบที่ในคลิปเลยค่ะ นี่ค่ะเส้นซ้ายมือเด้อจ้า มาข้างหน้าแล้วก็มาข้างหน้าอีกรอบหนึ่งค่ะ ให้พาดอยู่เทิงกลีบดอกสั้นแรกเด้อจ้า
เปลี่ยนไม่ใช่เป็นหมื่น
จ้า แล้วก็สอดเขาลงไปใต้ฐานนี่จ้า
ขาไม่ได้
ดอกเขาก็สิได้เป็นแบบนี้เด้อจ้าเนี่ย
ขามันน้ำหนักมันยังได้
ต่อไปให้ตัดเส้นสั้นที่ว่าอยู่ข้างบนออกจ้า อันนี้ตัดระวังแหน่เด้อจ้าเพราะว่าเดี๋ยวมันสิตัดถูกเส้นอยู่ข้างล่างนำใส่ความระมัดระวังจ้า ตัดออกทั้งสี่เส้นเลยจ้าเส้นสั้น เส้นที่เหลือจ้าหักริบบิ้นโค้งริบบิ้นไปข้างหลังจ้า แล้วก็งอมาข้างหน้าให้เป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้แล้วก็สอดไปข้างหลังค่ะ นี่จ้ามันสิมีช่องอยู่ข้างหลังอยู่จ้าสอดไปข้างหลังจ้า แล้วก็ดึงเลยค่ะก็สิได้เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้จ้าพลิกริบบิ้นไปข้างหลังพลิกริบบิ้นมาข้างหน้าจ้า แล้วก็สอด สอดไปข้างหลังจ้ามันสิมีช่องให้ลงอยู่ นี่เด้อค่ะ พลิกริบบิ้นไปข้างหลังหักริบบิ้นมาข้างหน้าแบบนี้จ้า แล้วก็สอดไปข้างหลัง นี่ค่ะให้เป็นสามเหลี่ยมน้อยๆแบบนี้จ้า พลิกริบบิ้นไปข้างหลังมาข้างหน้าแล้วก็สอดเลยจ้า ค่ะก็สิได้เป็นดอกข้างหน้าเป็นแบบนี้ต่อไปเรามาเก็บข้างหลังเลยจ้า ใส่ริบบิ้นเฉียงขึ้นไป ห่อริบบิ้นกลับมา แล้วก็สอดเลยจ้าให้เป็นลักษณะสามเหลี่ยมแบบนี้จ้า ปลายริบบิ้นมันจะโผล่มาอีก อยู่ข้างหน้าเลยจ้านี่จ้ามันสิมาโผล่อยู่ข้างหน้ากับกลีบดอก แล้วเราก็ดึงเลยจ้า
พอเกือบห้าหมื่น
นี่ค่ะ เฉียงริบบิ้นขึ้นไปข้างบนแล้วก็ลงข้างล่าง แบบนี้จ้า
ยังสิมาเถียงกูอีกเนาะ
เฮ็ดไปให้ครบทั้งสี่เส้นเลยเด้อจ้า เฉียงริบบิ้นไปข้างบน พลิกริบบิ้นลงล่างค่ะ แล้วก็สอดจ้า ปลายริบบิ้นมันสิไปโผล่อยู่ข้างหน้าเด้อจ้า ปลายริบบิ้นไปโผล่อยู่ข้างหน้าตรงกลีบดอกที่มันแหลมๆเมื่อกี้นี่จ้า นี่จ้า แล้วเราก็จัดตกแต่ง บีบให้มันหักลงจ้า นี่ค่ะ ก็สิได้ข้างหลังเป็นแบบนี้จ้า ข้างหน้าเป็นแบบนี้ก็สิตัดออกเลยเด้อจ้า ตรงที่มันเลื้อยออกมานี่ ใช้ความระมัดระวังเด้อ อย่าให้มันตัดถืกกลีบแหลมๆน้อยๆออกมาเด้อจ้านะ